สวัสดีครับ <laughs> สวัสดี เพื่อนๆ สวัสดีนะคะสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ สวัสดีคุณครู สวัสดีท่านผู้ปกครองนักเรียนที่เข้ามาดูพอดีนะครับ วันนี้พบกับครูสุวัฒน์นะครับ วันนี้จะเจอในหน้าตาที่แปลกแปลกขึ้นหน่อย <laughs> วันนี้จะเป็น โครงงานใหม่นะครับ โครงงานใหม่ ในจะเป็นเนื้อหาใหม่ซึ่ง น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับ คนหลายคนนะครับ เพื่อจะทำให้กว้างขวางมากขึ้นนะครับ ผม มานั่ง นึกนอนนึก เดินนึก <laughs> อยู่ว่าเอ๊ะจะทำอะไรดีนะ ให้มีความรู้กว้างขวางเพิ่มมากขึ้นเพื่อ ใส่เข้าไปใน YouTube นะครับ YouTube เพื่อที่จะทำให้ พวกเราซึ่งเป็น ผู้ติดตามของผมเนี่ยนะครับ ได้มีความรู้เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ได้ใช้ประโยชน์จากการทำ YouTube มากขึ้นนะครับ ผมก็เลยมา มองดูสองทางว่าเอ๊ะมันมันจะได้ อะไรมั่งนะนะครับในในการทำ YouTube นะครับ ก็เอา นึกถึงตัวเองว่าตัวเองเนี่ยทำ YouTube เพราะอะไรนะครับทำ YouTube เพราะอะไร แล้วลองมาดูก่อนนะครับ ผมทำ YouTube เพราะอะไรอ่ะ เอ่อตอนแรกสุดอ่ะ นะครับ ตอนแรกสุดก็อยากจะดู คนโน้นคนนี้เขาเขาทำกันนะครับ ว่าเขาเอา วิดีโออะไรขึ้นมาดูบ้างนะครับ เอามาแอบดูให้ให้ดูบ้างนะครับ สมัยก่อนนั้น ก็ Facebook ยังไม่มี <laughs> Facebook ยังไม่มี YouTube เริ่มมีแล้ว แต่ว่าการอัพวิดีโอขึ้นไปนะมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ มันไม่ใช่เรื่องง่าย มันยากมากเลย นะครับ เราอยู่เราอยู่ไกลนะครับ เราอยู่ไกล เราอยู่ใน เราอยู่ในต่างจังหวัด นะครับ เราอยู่ในต่างจังหวัดเนี่ย เราอยู่ในต่างจังหวัดนะโอกาสที่เราจะอัพ YouTube ขึ้นไป เป็นไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่าย จะทำให้เออเพราะเน็ตมันก็แพงมากนะครับ เน็ตอินเทอร์เน็ตเนี่ยจะแพงมากนะครับ แล้วก็ช้า ช้ามหาศาลนะครับ ชนิดที่เป็น K นะครับ เป็น K นะ <laughs> เป็น K ความเร็วเป็น K หกสิบสี่ เค อย่างเงี้ย โอ้โห ถ้าถ้าอัพรูปขึ้นไปนะครับ ถ้าอัพรูปขึ้นไปก็เหนื่อยแล้วนะครับ อันนี้อัพวิดีโอด้วย โอ้โห ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ ก็เลยมีความคิดว่า เอ๊ะ เราจะทำยังไงดีนะครับก็สมัยตอนเริ่มต้นเข้ามาก็ดู มาดูเนื้อหานะครับดูเนื้อหาใน YouTube ดูเรื่องโน้นเรื่องนี้ที่เราสนใจนะครับแล้วเสร็จแล้วก็ ลองอัพขึ้นไป ก็เท่านั้นนะครับเรามากกว่านั้นไม่ได้นะครับมากกว่านั้นไม่ได้เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ ไกลไกลเกินไปนะครับไกลเกินไปไม่ไม่ ไม่ใช่ว่าจะ เป็นไปได้สำหรับสำหรับเราเลยนะครับสำหรับเราเลย ที่จะ ที่จะทำให้เอ่อ อะไรล่ะ YouTube มัน เราเราจะอัพขึ้นไปได้นะครับ อันนี้ก็เลย อันนี้ก็เลยหลังจากที่ เริ่ม มี Facebook นะเริ่มมี Facebook เราก็จะอัพรูปอัพวิดีโอได้ถูกไหมนะครับก็ ผมก็เลยห่างหายจาก จาก YouTube ไปนะครับไปพอสมควรนะครับ แต่หลังจากนั้นเนี่ยก็มีมา เอ่ออัพแบบขนานกันนะครับขนานก็คือ YouTube ก็ใส่ไว้บ้าง นะครับก็เน็ตความเร็วเริ่มพอใช้ได้แล้วนะครับ ก็ คุณภาพของไฟล์วิดีโอก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับไฟล์วิดีโอก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ นะครับเพราะว่าแรมก็ยังแพงอยู่ถูกไหมครับแรมก็ยังแพง นะครับและเสร็จแล้วก็ ถ้าเป็นไฟล์ใหญ่ๆแล้วมันไม่ไม่ใช่ว่าเราจะอัพไปได้ง่ายๆนะครับ นะครับกล้องอะไรต่างๆก็ยังแพงอยู่นะครับ ผมจำได้ว่ากล้องดิจิตอลตัวแรกนะผมซื้อที่ สามหมื่นห้าพัน นะครับ สามหมื่นห้าพัน ยี่ห้อคาซิโอนะครับ แต่ซื้อมาเนี่ยไม่ไม่ได้ซื้อมาเพื่อถ่ายวิดีโอนะครับ ซื้อมาเพื่อถ่าย ถ่ายรูปดิจิตอลนะครับถ่ายรูปดิจิตอลสมัยนั้นคงพอทำได้นะสติกเกอร์กำลังฮิต <laughs> ผมเป็นครูอยู่ก็ ตลาดก็เป็นพวกนักเรียนนะครับก็เลย ก็เลย สามารถทำสามารถ ถ่ายได้เร็วนะครับแล้วก็ทำเป็นรูปสติกเกอร์ ได้นะครับมันเป็นแนวทางอีกทางหนึ่งที่จะหา หาเงิน หาเงินเพิ่มขึ้นมาได้นะครับตอนนั้นก็โอ้ นอนดึกเลยนะครับก็นั่งพิมพ์ กระดาษสติกเกอร์นะวิ่งไปซื้อนะครับ วิ่งไปซื้อแล้วก็มาพิมพ์มาพิมพ์อะไรเงี้ยเรื่องหมึกเรื่องอะไรยังแพงมากนะครับ เรื่องหมึกเรื่องอะไรยังแพงมาก เอ่อปรินเตอร์สีก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับก็เป็นก็ ลำบากพอสมควรนะครับแต่ว่าก็ได้ในราคาดีนะครับได้ในราคาดีสมัยก่อนนะครับ แต่กล้อง สามหมื่นห้าพัน เนี่ยไม่รู้ว่ามันคุ้มหรือเปล่า <laughs> ก็ทำไปสนุกสนุกดีนะครับช่วงแรกก็เป็นอย่างนั้นนะครับ ก็ โรงเรียนถ้ามีกิจกรรมอะไรก็จะมีมีผมเป็นคนถ่าย แต่ว่าถ่ายเป็นถ่ายรูปนะครับถ่ายรูป ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นไฟล์ดิจิตอล ผมก็จะเก็บไว้แล้วเสร็จเก็บไว้ในโน้ตบุ๊กของตัวเองนะครับสมัยก่อนนั้นโรงเรียนก็จะ ยังไม่มีโน้ตบุ๊กใช้หรอกนะครับมีผมคนเดียวที่ใช้นะครับ มีผมคนเดียวนี่แหละที่ใช้นะครับซึ่งมันเป็นเรื่องที่ ประหลาดมากเลยนะครับแปลกมากเลย นะครับคนอื่นเขาก็ไม่ไม่หิ้วมีเราหิ้วอยู่คนเดียว <laughs> ก็มาคุยด้วยนะครับช่วงแรกก็จะเป็นเรื่องหนักทั้งเรื่องภาพนะครับรูปภาพเฉยๆก่อนนะครับ แต่หลังจากที่นั้นที่ เรา อินเทอร์เน็ตเริ่มเร็วขึ้นนะครับหน่วยความจำเริ่มเริ่มถูกหน่วยหน่วยความจำพวก ที่เราเซฟรูปนะครับที่ใส่ใส่ในกล้องนั้นเริ่มถูกลงเนี่ย เราก็จะซื้อกล้องดิจิตอลซึ่งสามารถถ่าย ถ่ายวิดีโอได้นะครับถ่ายวิดีโอได้แล้วก็ถ่ายรูปได้แล้วก็จะได้สองอย่างแต่ส่วนใหญ่แล้วเอาลง Facebook นะ Facebook เราก็ เราก็ได้เป็นไฟล์เก็บไว้เป็นอัลบั้มจำได้ไหมฮะนะครับใครอยากดูก็เปิดเข้าไปดูได้นะครับเราก็ถือเป็นที่เก็บ เราก็ถือเป็นที่เก็บไฟล์อย่างหนึ่งนะครับบน Facebook นะครับ แล้วก็พออินเทอร์เน็ตเริ่มเร็วมากขึ้นเราก็ แทนที่จะอัพเป็นรูปภาพแล้วก็อัพเป็นวิดีโอขึ้นไปนะครับ แต่วิดีโอที่เราอัพขึ้นไปนะก็อัพได้เป็นช็อตๆถูกไหมฮะ เป็นไฟล์ขนาดไหนแล้วก็อัพขึ้นไปอย่างนั้นเลยนะครับช่วงแรกๆลักษณะเดียวกันกับ YouTube เหมือนกันนะครับซึ่งเรา ก็จะอัพขึ้นไป แบบนั้นเลยไม่ไม่มีการตกแต่งไม่มีการตัดต่อนะครับซึ่งเรื่องตกแต่งตัดต่ออะไรเป็นเรื่องที่ไกลตัวมากๆนะครับเรารู้ว่าไฟล์นี้เป็นไฟล์วิดีโอเราก็อัพขึ้นไปอย่างนั้นเลยนะครับก็ ทำให้ได้ ได้วิดีโอไว้เป็นบางเริ่มเริ่มไว้วิดีโอเป็นบางส่วนนะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังว่า ว่า ไฟล์รูปภาพและไฟล์วิดีโอเนี่ยมัน มันเข้ามาใน Facebook และเข้ามาใน YouTube ได้อย่างไรสำหรับผมนะครับ สำหรับผม ผมกำลังหาดูว่าไฟล์ช่วงแรกนะครับช่วงแรก ช่วงแรกที่ ทำนะครับที่ทำ เนี่ยนะฮะลองดูนะครับ อันนี้เป็นของผมเองซึ่งผมไม่ไม่สามารถที่จะ <laughs> กู้กลับมาได้นะครับเพราะผมจำไม่ได้ว่าผมใช้ ผมใช้ไอ้อะไรอ่ะ ผมใช้ Gmail อันไหนนะครับ Gmail อันนั้นก็ลืมไปแล้วนะครับ นะครับ นะครับก็ ตอนนั้นมีมีไฟไหม้ที่ข้างบ้านแล้วผมก็มีมีวิดีโอก็ไปถ่ายไว้นี่สิบสองปีที่แล้วนะครับสิบสองปีที่แล้ว นะครับเห็นไหมครับเนี่ย ไฟล์วิดีโอเนี่ย เนี่ยสี่สิบแปดวิ ห้าสิบสี่วินะครับห้าสิบสี่วินี่หนึ่งนาทีสามสิบสองวิครับ อันนี้แปดนาทีห้าสิบสามวิ นะครับก็ จะมีความรู้สึกว่า ยิ่งมากเท่าไหร่ยิ่งนานเท่าไหร่ก็ไฟล์ก็ยิ่งใหญ่ขึ้นเท่านั้นถูกไหมครับ นะครับอันนี้ก็เป็นไฟล์เอ่อเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่พระพุทธบาทนะครับพระพุทธบาท พระพุทธบาท ซึ่งเกิดเหตุไฟไหม้ขึ้นมานะครับ เราก็อัพขึ้นไปปรากฏว่าก็มีคนเข้ามาดูกันเยอะนะครับเข้ามาดูกันเยอะมีพวก เห็นไหมครับใน เก้า เค เก้า เค นะครับ เจ็ดจุดสอง เค นะครับ ก็ เป็นเหตุการณ์พอดีอยู่ตรงนั้นพอดีนะครับก็เลยเอาเอาเอามาก็ แต่ว่าก็ยังมีความคิดเอ่อความตั้งใจตอนนั้นก็คือเป็นที่เก็บไฟล์วิดีโอซึ่งแบ่งปันให้เพื่อนฝูงคนอื่นที่สนใจเข้ามาดูได้เหมือนกันนะครับเข้ามาดูได้ ซึ่ง ซึ่งก็ อะไรล่ะก็ก็ก็มีคนเข้ามาดูนะครับผมตอนนั้นก็ได้ได้แค่นั้นคิดแค่นั้นนะครับเพราะ YouTube ก็มีคงมีประโยชน์แค่การเก็บไฟล์วิดีโอเท่านั้นเองนะครับ แต่หลัง จากนั้นก็ หลังจากที่ทำงานนะครับหลังจากที่ทำงานแล้ว หลังจากทำงานมาสักช่วงเวลาหนึ่งแล้วทั้งเอ่อ YouTube ก็เริ่มโตขึ้นนะครับเริ่มโตขึ้น Facebook ก็เริ่มโตมากขึ้นนะครับผมก็ มีความคิดเรื่อง เรื่อง การเสียเวลากับการสอนหลายครั้ง <coughs> สมมุติว่าผม สอนสัปดาห์ละสามสิบคาบอย่างเงี้ยนะครับจะมีห้องเรียนอยู่หกห้องสมมุติว่าหกห้องนะครับหกห้องนี้สอนเหมือนกันหมดนะครับสอนเหมือนกันหมด สอนเหมือนกันหมดนะครับแล้วเสร็จแล้วก็หกห้องสอนเหมือนกันนะแปลว่าผมต้องสอนซ้ำเนี่ยหก หก หกครั้ง นะครับ นะครับสมมติว่าสอนแค่ ห้องละห้า ห้าชั่วโมง สัปดาห์ละห้าชั่วโมงนะครับแต่ว่าสอนหกห้องหกห้าสามสิบนะสามสิบ สามสิบชั่วโมงต่อสัปดาห์เนี่ยนะครับ สมัยก่อนเนี่ยสามสิบชั่วโมงต่อสัปดาห์เนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาเลยนะ <laughs> อย่าบอกใครนะครับ ยิ่งกว่ามนุษย์ <laughs> มนุษย์เหล็กอีก นะครับ ก็ ปรากฏว่าก็เลย มีความคิดเรื่องความขี้เกียจก็เลยคิดเรื่องการเอา เอาวิดีโอขึ้นและเสร็จแล้วก็การถ่ายทำวิดีโอเพื่อเอามาใช้สอนนะครับ แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ เหตุผลก็คือ ตอนนั้นเครื่องมือแพงนะครับ เครื่องมือแพง และเสร็จแล้วก็ การอัพขึ้นอินเทอร์เน็ตไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับนะครับ เน็ตช้านะครับ โปรแกรมตัดต่อเรายังไม่รู้จักนะครับ นะครับ คอมพิวเตอร์ช้า ทำการตัดต่อไม่ได้นะครับ ก็เป็นเรื่องที่มีความคิด ฝันมานานแล้วนะครับ ว่าเออเราเราน่าจะไม่ต้องสอนซ้ำนะครับ ไม่ต้องสอนซ้ำก็คือไม่ต้องสอนซ้ำ หกหกครั้งวนอยู่อย่างเงี้ยวนจนบางทีเราเบื่อนะ <laughs> ก็เลยมีความคิดเรื่อง การทำ YouTube ขึ้นมานะครับ หลังจากที่ สอนมาจน เมื่อประมาณเกือบสิบ ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ ก็มีความรู้สึกว่า อินเทอร์เน็ตก็บ้านเราก็เริ่มเร็วขึ้นนะครับ เราก็สามารถทำ YouTube ได้ดีขึ้น ช่วงหลังจากที่ผม ได้เริ่มใกล้เกษียณนะครับ พอเริ่มใกล้เกษียณ พอถึง พอถึงอันที่เกษียณเนี่ย ถึงปีที่เกษียณเนี่ยจะเกิดเหตุการณ์ที่ผมไม่ ผมไม่สามารถสอนได้จบคอร์ส นะครับ ผมไม่สามารถจะสอนจบคอร์ส เพราะมันต้องเกษียณประมาณเดือน กันยาถูกไหมนะครับ เดือนกันยานะครับ ก็สอนไม่จบคอร์สครับ ก็เลยมีความเป็นห่วงลูกศิษย์นะครับ เป็นห่วงลูกศิษย์ก็เลย ลองมาทำสอนใส่เข้าไปใน YouTube นะครับ จนกระทั่งจบคอร์สให้ นักเรียนเขานะครับ นั่นคือแหล่งเริ่มมาของการสอนด้วยการการเอาการเอาที่ตัวเองสอนเอาขึ้น YouTube นะครับ หลังจากนั้นแล้ว ก็เลยได้อะไรล่ะ ใช้เวลาว่างนะครับ หลัง จากเกษียณเนี่ยนะครับ ก็เอาเนื้อหาที่ตัวเองสอนทั้งหลายแหล่เนี่ยเอาขึ้นไปนะครับ เอาขึ้นไป จนกระทั่งถึงปัจจุบันนะครับ ก็ไม่ไม่ไม่ ไม่มีความคิดอื่นนะครับ ว่ามันจะเปี้ยงป้างอะไรนะครับ เพื่อที่ว่า จุดจริงๆตอนแรกก็คือ อยากให้ รุ่นรุ่นที่ผมสอนเป็นรุ่นสุดท้ายเนี่ยได้ได้เรียนกับผมจนจบเนื้อเรื่องนะครับ และเสร็จแล้วก็ ไฟล์ที่ทำสอนทำอะไรไว้ต่างๆเนี่ยสามารถที่จะเอาเอาขึ้นไปเก็บไว้เท่านั้นเองนะครับ เท่านั้นแหละ แต่ว่าปรากฏว่า หลังจากนั้นมานะครับ หลังจากเกษียณมาปุ๊บ ก็หาอะไรทำไปเรื่อยนะครับ กิจกรรมนะ ที่ตัวเองสนุกสนานนะครับ ก็ทำไปสอนไป นะครับ ทำสอนพิเศษไปด้วยนะครับ แล้วก็ แล้วก็อัพไฟล์วิดีโอขึ้นไปด้วยนะครับ แล้วก็ตัวเองไม่ได้มี ไม่ได้มีความรู้เรื่องเฉพาะเรื่องสอนภาษาอังกฤษนะครับ ผม หลังจากที่เกษียณมาปุ๊บเนี่ยผมก็ไปลงทะเบียนเป็นผู้ค้าสลากกับเขานะครับ ก็ซื้อสลากผ่านธนาคารกรุงไทย ก็ทำให้มีประสบการณ์นะครับ เรื่องการซื้อการค้าสลาก การค้าก็ ที่ขาย แปดสิบ บาทนะครับ ก็ขายมานานแล้วนะครับ ซื้อมานานแล้วนะครับ ก็ซื้อมาแล้วก็ขายไป เพราะที่ที่ร้านมีร้าน มีร้านค้าซึ่ง คนจะเดินผ่านหน้าจะเดินไปตลาดก็ต้องเดินผ่านนะครับ ซึ่งทำให้ ซึ่งทำให้ ได้มองเห็นของเราว่าเออ ของเรานะมัน ราคาผิดจากคนอื่นเขานะครับ ผิดจากคนอื่นเขา ก็เลยเกิดการ ค้าขายมากขึ้นนะครับ ก็ซื้อ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ หลังจากนั้นก็มีคนสนใจที่จะมามาเป็นนักค้านะครับ มาเป็นนักค้าเยอะมากขึ้นนะครับ ก็ไม่ อะไรล่ะ ไม่ไม่ไม่คาดคิดว่าความรู้เรื่องเรื่องการค้าสลากเนี่ยก็จะเป็นอีก อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ในการหา หาซื้อหามาขายเนี่ย ก็จะเป็นที่สนใจของหลายๆคนนะครับ ปรากฏว่า เอ่อมากกว่า มากกว่าการเรียนภาษาอังกฤษอีกนะครับ ในแต่ละคลิปนะครับ ในแต่ละคลิปนะครับ ก็มีการเกี่ยวกับการค้าสลากนะครับ ผมพยายามเปิดเข้ามาให้ดูเพื่อถอยไปให้เห็นว่า ผมทำอะไรไว้ขนาดไหนนะครับ นะครับ หลังจากนั้นก็ เอ่ออะไรอ่ะ ความนิยมเรื่องการค้าสลากก็จะมีมากขึ้นนะครับ เพราะว่าตอนแรกนะเขาโห ใบละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเนี่ยถูกไหมครับ ใบละหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยขายกันหน้าตาเฉยเลยนะครับ แต่ผมขายอยู่แปดสิบบาทนะครับ หลังจากที่ให้เขาให้ลงทะเบียนแล้วก็ซื้อไม่ได้ซื้อเรื่องยากแล้วนะครับ ก็ซื้อง่าย ซื้อผ่านธนาคารกรุงไทย ซื้อผ่านอินเทอร์เน็ต ซึ่งเรามีความถนัดเรื่องอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็ ทำให้มีเป็นผู้รู้เกี่ยวกับเรื่องการค้าสลาก ผมก็เลยเอา เอาข้อมูลเกี่ยวกับการค้าสลากนี้ใส่ลงไปในอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ ผลปรากฏว่าโอ้โหดูกันเยอะแยะเลย ดูกันเยอะแยะเลยนะครับ ก็เป็นเรื่องที่แปลกดีนะครับ แปลกดีก็เลยเอามาใส่ไว้บอกให้รู้นะครับ เนื้อหาในช่องผมในช่อง YouTube ที่ตัวเองทำไว้เนี่ยก็คือเกี่ยวกับการสอนภาษาอังกฤษนะครับ และกิจกรรมที่ตัวเองทำยามว่างนะครับ และเสร็จแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการค้า ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็จะมีสอง สองเรื่องนี้สองเรื่องสามเรื่องเป็นส่วนใหญ่นะครับ ช่วงนี้ก็เลยปรากฏว่ามันใกล้ เอ่ออะไรล่ะ หลังจากนั้นมาน่ะก็ใกล้โควิดนะครับใกล้โคใกล้โควิดแล้วหลังจากเกิดโควิดปุ๊บสิ่งที่ สิ่งที่ เกิดขึ้นคือ เอ่อ โรงเรียนเรียนออนไลน์นะครับโรงเรียนเรียนออนไลน์ที่ผมทำไว้เพื่อ เอ่อ สิ่งที่ผมทำไว้เพื่อ เก็บไว้เป็นเป็นวิดีโอที่เก็บไว้เนี่ยเกิดเข้ามาดูมากขึ้นนะครับ เข้ามาดูมากขึ้นมีคนเข้ามาดูมากขึ้นนักเรียนเข้ามาดูนะครับผู้ปกครองเข้ามาดู นะครับ แต่ตรงนี้จะถึงช่วงที่ผมเนี่ยจะเกษียณนะครับตรงนี้นะครับเป็นปีแรกที่มาสอนที่ โรงเรียนสาธิตนะครับ โรงเรียนสาธิต ครับเป็นปีที่ผมมาสอนที่สาธิตอันนั้นผมเกษียณแล้วก็มาสอนที่สาธิตต่อนะครับสังเกตดูนี่ตอนนี้ คลิปจะ สั้นๆนะครับเป็นเนี่ยคลิปสิบวิสิบห้าวิยี่สิบวินาทีสองนาทีทั้งนั้นนะครับก็คือยังไม่มีความรู้เรื่องการ การตัดต่อวิดีโอนะครับการตัดต่อวิดีโอ ก็เลย เอ่ออัพขึ้นไปอย่างนั้นไม่ได้สนใจอะไร <laughs> ก็มาเล่าสู่กันฟังครับว่า จุดประสงค์จริงๆของการอัพวิดีโอขึ้นไปที่ผมอัพขึ้นไปเนี่ยอัพเพื่ออะไรนะครับก็เพื่อเก็บไว้ครับ แต่หลังจากมีปัญหาเรื่องโควิดนะครับ นะครับพอมีปัญหาเรื่องโควิดปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือ เอ่อ มีคนเข้ามาดูเยอะครับมีคนเข้ามาดูเยอะ พอมีคนเข้ามาดูเยอะนี่ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เราก็จะได้มีรายได้เพิ่มขึ้นจากการทำ YouTube อันนี้ด้วยนะครับ นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมถึงทำ YouTube ขึ้นมานะครับถึงทำ YouTube เพื่ออะไร อันนี้ผมจะมาให้ดูอะไรนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมเปิดหลังบ้านให้ดูนะครับ ครับนี่เป็นช่องของผมนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เข้าไปดู ข้างในเนี่ย นะครับเข้าไปดูข้างในเป็นเป็นทางด้านหลังซึ่งไม่ใช่อันนี้นี่เป็นด้านหน้านะครับเป็นด้านหน้าของช่องนะครับของช่องจะเห็นเป็นอย่างนี้แต่เกิดไปด้านหลังซึ่งเป็นสถิติอะไรต่างๆอ่ะ จะมองเห็นว่ามันจะมีทั้ง จำนวนครั้งของมีคนที่เข้าชมนะครับแล้วก็เสร็จแล้วมีรายรับเกิดขึ้นนะครับมีรายรับเกิดขึ้น วันนี้จะมาบอกเหตุผลว่าทำไม ถึงทำ YouTube นะครับทำ YouTube เพราะอะไรนะครับ วันนี้ที่ผมคิด จะทำ YouTube ก็คิดว่าทำไมถึง อยากจะมาให้ความรู้เรื่องการทำ YouTube ก็คือสังเกตดูไหมครับช่องผม ช่องผมนะครับช่องผม มีคนดูอยู่แล้ว สองล้านกว่าวิวเห็นไหมครับสองล้านกว่านะครับสองล้านกว่าวิวนะครับสองล้าน สองจุดศูนย์ million นะครับต่อจุดละละเงินที่ได้แล้วนะครับเงินที่ได้แล้วนะ ผ่าน พันดอลลาร์แล้วนะครับผ่านพันดอลลาร์แล้วก็เลยบอกให้รู้ว่า สิ่งของที่ทำเล่นๆไว้เนี่ยมันเป็นประโยชน์สำหรับคนอื่นด้วย นะครับเป็นประโยชน์สำหรับคนอื่นด้วยก็คือเขาได้มารับความรู้ได้มารับประสบการณ์แล้วได้มา ได้มา เอ่อเอาความรู้จากที่เราทดลองทำนะไปใช้ต่อได้ได้อย่างเกิดประโยชน์นะครับยกตัวอย่างเช่นพวกค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่านักเรียนซึ่งเรียนภาษาอังกฤษก็เอาที่ผมสอนนี่แหละ ไปดูได้โดย หรือว่าคุณครูที่อยู่ไกลๆก็เอาที่ผมสอนนี่แหละเอาไปเอาไปใช้เพื่อเป็นกิจกรรมในห้องได้นะครับ แล้วก็ รายได้อ่าไม่ไม่ใช่รายได้เขาเรียกว่าผลพลอยได้นะผลพลอยได้ก็คือหลังจากที่ทำแล้วมันเกิดรายได้ขึ้นมานะครับมันเกิดรายได้ขึ้นมานะครับก็บอกให้รู้ครับบอกให้รู้ว่าประโยชน์มันมีนะครับในการทำ YouTube ประโยชน์มันมี นะครับวันนี้ก็เลยมา มาคุยเรื่องว่าทำ YouTube ทำไมทำ YouTube ทำไมนะครับ เหตุผลอันหนึ่งที่ผม ทำ โรงเรียนสอนสอนทำ YouTube โดยครูสุวัฒน์ นะครับขึ้นมาก็คือเพื่อบอกให้รู้ว่าทำ YouTube แล้วมันเกิดประโยชน์นะครับผมจะเริ่มให้ความรู้เพิ่มความรู้ในแง่มุมการทำ YouTube นะครับ สำหรับคนที่สนใจนะครับสำหรับคนที่สนใจที่จะทำ YouTube เพื่อ ตั้งแต่ไม่ไม่เป็นเลยตั้งแต่ไม่เป็นเลย จนกระทั่ง ให้ได้รับ อะไรล่ะเอา ชนิดสร้างรายได้ได้นะครับก็จะทำไปเรื่อยนะครับทำไป เพื่อนำทางไปเรื่อยๆนะครับ episode นี้เป็น episode ที่หนึ่งนะครับเป็น เป็นการพูดให้รู้ว่าเราทำ YouTube ไปทำไมนะครับทำ YouTube ไปทำไมสำหรับ คนที่ฟังผมมาตั้งแต่ต้น ก็คงทราบแล้วว่าทำ YouTube ไปทำไมนะครับทำ YouTube ไปทำไมก็หวังว่า ต่อจากนี้ไปนะครับต่อจากนี้ไป นะครับ episode หรือตอนต่อๆไปเนี่ยจะมีการ นำทาง เหมือนเป็นโรงเรียนสอนทำ YouTube ให้กับทุกๆคนด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆ subscriber ของผมนะครับคนที่ติดตามช่องผมอยู่นะครับถ้ามี ถ้าสนใจทำก็ลอง ใส่คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับใส่คอมเมนต์ไว้ข้างล่างหรือว่ามีลูกเต้ามีพี่น้องที่สนใจเรื่องการทำ YouTube ก็มาใส่ไว้ข้างล่างนะครับ ผมจะได้รู้ว่ามีคนสนใจมากมายขนาดไหนในการ ทำ YouTube นะครับในการทำ YouTube ใส่ไว้ในคอมเมนต์นะครับใส่ในคอมเมนต์ข้างล่างเออผมสนใจนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับลองใส่ไว้ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามีคนเข้ามาดูมากมายขนาดไหนนะครับแล้วผมจะได้เริ่ม ใส่เนื้อหาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับในตอนต่อๆไปนะครับสนใจ อยากถามเรื่องอะไรก็ใส่ไว้ได้นะครับผมจะได้เอาข้อมูลนั้นๆความคิดเห็นนั้นๆเอามาใช้ ในการทำตอนต่อๆไปด้วยเหมือนกันนะครับความรู้ที่ผมมีพร้อมที่จะแบ่งปันนะครับและนำทางไปสู่ และนำทางไปสู่ปลายทางก็คือเอ่อการเป็นยูทูบเบอร์ของทุกๆคนนะครับจนกระทั่งถึงสามารถ สร้างรายได้ได้และเป็นยูทูบเบอร์มือมืออาชีพเพื่อสร้าง สร้างเงินสร้างงานด้วยตัวเองเลยนะครับสำหรับสังคมยุคโควิดปัจจุบันนี้ มันเป็นเรื่องยากแล้วล่ะนะครับในการที่จะ ในการที่จะไปทำอะไรที่ที่มันรวมกลุ่มนะครับรวมกลุ่มนะครับการ มีความรู้และการสร้างงานโดยตัวคนเดียวเป็นเรื่องที่ดีและเหมาะสมที่สุดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าอนาคตมันคง เดินทางไปในแนวทางนี้แน่นอน นะครับ ก็มาชวนครับใครสนใจเรื่องการทำ YouTube สมัครเข้าโรงเรียนสอนทำ YouTube ในใต้คลิปของผมได้นะครับไม่ต้องบอกว่าสมัครก็ได้เพราะสมัครเออ เพราะว่าสนใจอยากทำก็ลองมาช่วยมาทำกันดูเพราะมันสมัครไม่ได้เสียเงินอะไรนะครับไม่ได้เสียเงินอะไรก็มาติดตามกันนะครับ โอเค วันนี้ก็มาคุยด้วยเท่านี้นะครับ เพื่อนๆครับคุณครูครับนักเรียนครับท่านผู้ปกครองครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของผมให้ด้วยนะครับบอกเพื่อนๆด้วยว่ามีการทำ YouTube โดยผมอาจารย์สุวัฒน์นะครับและในตอนนี้จะเป็นตอนเรื่องการสอนทำ YouTube เพื่อเป็นยูทูบเบอร์มืออาชีพให้ได้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ please.